โควิดไม่อาจพรากเรา แต้วกักตัว ส่งมินิฮาร์ทสุดหวานผ่านระเบียงถึงไฮโซณัย โควิดไม่อาจพรากเรา แต้วกักตัว 14 วัน ส่งมินิฮาร์ทสุดหวาน ผ่านระเบียงถึงไฮโซณัยที่แวะมาหา ได้เพียงแต่สบตาหลังเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดดีเจมะตูม หลังจากนายเตชินท์ หรือดีเจมะตูมพลอยเพชร ดีเจและดาราหนุ่มชื่อดัง โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งว่าตนเองติดโควิด-19 ทำให้นักแสดงสาวแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ออกมาไลฟ์ผ่านอินสตาแกรม แจ้งเหตุการณ์ที่พบเจอกับดีเจมะตูม พร้อมเผยว่าได้ไปตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผลออกมาเป็นลบ ซึ่งหมอบอกว่าอาจจะติดก็ได้ เพราะเชื้อใช้เวลาในการฟักตัว 4-5 วัน สาวแต้วจึงต้องกักตัวอยู่บ้านดูอาการ 14 วัน โดยได้แยกห้องนอนและห้องน้ำกับคนรอบข้างภายในบ้าน ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อน พี่น้อง รวมถึงเหล่าคนบันเทิง และแฟนคลับที่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม สาวแต้วก็ได้โพสต์รูปภาพและ IG Story เผยความสดใสที่ได้รับพลังบวกจากแฟนคลับมากมาย ล่าสุดแต้วได้โพสต์ภาพสุดหวานลงใน IG Story เป็นคลิปที่หวานใจอย่างไฮโซณัยได้แวะมาหาสาวแต้วที่บ้าน แต่เนื่องจากนางเอกสาวต้องกักตัว ทำให้แต้วทำได้เพียงแค่เปิดหน้าต่าง และระเบียงออกมาโบกมือ ทักทายไฮโซณัย และทำมือมินิฮาร์ทส่งให้ได้เท่านั้น ถือว่าสถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวยจากโควิด-19 แพร่ระบาด จนทำให้สาวแต้วต้องกักตัว แต่สุดท้ายโควิดไม่สามารถพรากเราได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด